สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ อยู่เมือไฮ่เมือนาพี่น้อง อยู่โคกอยู่ป่ามื้อนี้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวโคกเที่ยวป่านำกันมื้อนี้ มาหาอยู่หากินหั้นแหละพี่น้อง ก็บ่แม่นดอกว่ามาติดแมงจักจั่นเนาะ ออกมาจากบ้านเลย ย่างมานี่ก็ไกลพอสมควรเนาะ ประมาณน่าจะเข้า 7-8 หลักแหละพี่น้อง เพื่ออ้อมป่าอ้อมโคกอันนี้อีก เบิดมื้อนะมื้อนี้ ภาษาย่างออกมาส่ำนี้ก็เมื่อยพี่น้อง ลงนาจักหน่อยแฮงสิบ่เว้าเนาะ ดำนา ดำนาไถนา <laughs> เพราะว่าหลังสงกรานต์มานี่ก็สิได้ลงไฮ่ลงนาแหละพี่น้อง มันถึงฤดูดำนาแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาหาขวัดเขียดพี่น้อง มากับอันผู้เคยมานำหั้นแหละพี่น้อง แม่ข้อยแล้วก็สาวนุ่นบ่ หรือว่าป้านุ่นนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ลูกเอื้อยเนาะ พอดีเป็นสี่คนเฮามา มาก็มาบ่อนที่มามื้อนะหั้นแหละพี่น้อง มามื้อนะแต่ก็บ่หมานเนาะ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ก็ย้านเป็นคือเก่าอยู่เด้อ เพราะว่าหาอยู่ไสก็บ่เห็น ซ้อยม้อยอยู่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนมาแล้วแหละพี่น้อง ซุเพิ่นก็ได้ไปหาก่อนเนาะ อันนี้หาเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง ย่างมาจากบ้านนี่ก็ป้าพอแฮงเลยเนาะ อันนี้คือสิแม่นไฮ่นาเนาะ กำลังสาวใหม่ ก็เห็นอยู่บ่แม่ ฮะ บ่ บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง เย็นเย็น ลมวอยวอย มาชมป่านำกัน หม่องเก่าที่เดิมพี่น้อง แต่น้ำเขาจูบไปเลยเนาะ คือสิแม่นอันเพิ่นช่วงสงกรานต์นี่มั้ง จูบปลากินสงกรานต์บ่ สิไปหาเลาะหม่องเก่าหั้นแหละพี่น้อง แต่บ่ได้ไต่ครัวเด้อมื้อนี้ ย้านตก สิบ่ลุบขี้ตมสิบ่นะ บรรยากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง เย็นดี มันสิมีเขียดมีกบอยู่บ่ อันนี้ดินคือซุ่มแท้ ได้เขียดตัวเดียว เขียดตัวเดียวพี่น้อง เขียดอีโม่ตัวเดียวนี่ ไปใส่แหละจูนะ โอ้ ข้ามห้วยเลยเนาะ จักสุเพิ่นสิพาไปทางใดแหละ หาอยู่ไสก็บ่มี บ่มี เลาะบักดนๆ ได้เขียดตัวเดียวนี่ บ่หมานอีกแล้วมื้อนี้ กอหน่อไม้ก็แห้งเบิดแล้วพี่น้อง บัดดินหาซุ่ม เขาไปทางใดแหละ ไปทางใด กบเมือเนาะ ลบเมือ ทางนั้นยังว่าขุดในฮูก็เห็นเนาะ หั่น หั่น ไม่ใช่อะไร
ผูกไปทางหลัง โอ้ย โอ้ย
หกอีหลีแล้วมันสิเห็นอันนี้ นี่ฮูนี่ โอ้ ฮูบักเกี้ยงๆ หนึ่ง เบิ่งสิขุดเบิ่งก่อนพี่น้อง ลางเทื่อมีเขียด
คือด่าข้อย
มันหกแล้วมันสิมี ขวัดก็บ่ได้เห็น
เฒ่าค่ะ อยู่บ่อยู่ เพราะว่ามาลูบขากูเบิ่นแหว่า ด่าหัวคนเนาะลิง
<laughs>
ตาที่ห้าตาดับตาวาย อันนี้กลัวพี่สั่ง
ไผ
พ่อดิ นี่แจ้ไม่เฒ่ามึงเด้ พี่สั่งกูจะตายละบ่เนี่ย บ้า เห็นว่า เห็นนะแม่มึงลิง
เห็นอยู่
เอามันเห็นอยู่ <laughs> จกหันจกนี่มันก็เห็นเลย
หาเลาะขึ้นโคกพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ หูกระปู เกี้ยงแท้เกี้ยงว่าบ่ว่าสิบ่มีหยัง บ่มีเขียดก็มีกบแล้วเว้ย
เมียเสร็จ
ไม่ใช่
มันบ่แม่น
ยังเลิกอยู่ได้
เลิก
บักออกบักออก ขัดหน้าแล้วจนสิขาด ขัดหน้าจนสิกุดเลย
อย่าว่าเราเจ้าก็เราบ่เห็นนะ ไม่ใช่อีหยังนี่นะ โอ้
ยังบ่ทันอยู่
บ้า ยัง มันเลิก
ว่าโธ่ โพดแล้วเนาะลูกโพดเลย
มีกบปะ
มันต้องมีเลยนะจักอย่าง หูมันเกลี้ยงแท้ๆ เออจกลงไป
จกขี้ดินออก กระปู
กระปูทันเลย
กระปูแม่นละ มือขี้ดินแล้วก็หู ยังบ่ทันนะ ยังเลิกตรงปู
บ้างเอา ขาดรถกัน
ขาดแล้ว มีกบก็ดี
หญ้าก็บ่มีฮะพี่น้องเลยจักงัวควายสิกินหยัง รอบๆกะ ระวังเด้อเฮ้ยโจกไปเลยเลย ทันเลย เอวเอวหรือไหม ยังบ่ทันว่าแม่นหูน้ำรู้บ่ซะ
จัก
บ่ว่าดอก
ยังบ่ทัน
ทันแล้วก็ย่าแล้วซะ
บดมือสิกู โลกตายเลย
บ่ปะ เลิกโพดได้เมื่อ
นั่นน่ะ แม่ใหญ่ๆเนาะ
ตัวนี้เลยเนาะได้ก่อนหมู่นี่
อืม
ตุ้ยเลย
ไม่ไข่ ของกินบ้านนอก
พอดีแกงหน่อยหนึ่ง ใช้ผักหลายๆเนาะ ไปเท่าไรกับบ่มานเลย
<laughs> รู้อะไร
เมื่อบ่บัดนี้
อืมเฮ็ดได้
เมื่อ เขียดเฮาก็ได้เท่านั้นแหละพี่น้องเท่าที่ให้เบิ่งนั่นแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดแหละสิเฮ็ดกิน พากันหลังเมื่อแล้วเนาะตอนนี้ แล้วก็บ่ต้องถามเด้อว่าข้อยได้จักโต <laughs> ข้อยได้จักโตพี่น้องก็ซ้ำที่ให้เบิ่งนั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ตอบอยู่หม้องนี้เลยเนาะว่าได้เขียดตัวเดียวไปเบิดมื้อ คนหมานก็ว่าสิแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บัดนี้ก็สู่เพิ่นชวนเลาะเมื่อแล้วเนาะ ไปไกลหลายมันก็เมื่อยเมื่อยย่างก็พอแล้วบัดเขียดบัดบ่มีบัดนี้ คันเยื้องเอาหั้นคือสิได้อยู่
ใจมันช่องมันคัก
หากบ่มีหมู่ไปเยื้อง
เฮ็ดพี่อย่าง เฮ็ดพี่เบื่อ
เฮ็ดจั่งสิมาออกอยู่ไร่นา ไปไปเมื่อ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิไปเลยเด้อพากันเมื่อเลยเด้อ สบายดี